ครับความรู้สึกหลังเกมนะครับวันนี้แมนยูก็เละเทะเลยวันนี้ไปเยือนไบรตันก็แพ้ไบรตันไป 4-0 นะ ก็เป็นเกมที่ จริงๆเกมที่แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับจะดีขึ้นนะ แต่พอมาเกมนี้มันยิ่งทำให้เห็นว่า 11 ตัวจริงชุดเดิมเลยแต่ว่านั่นแหละผลที่ออกมาก็คือ มันไม่ใช่แล้วมันเป็นเกมไปเนี่ยคือสิ่งที่แมนยูเป็นทั้งฤดูกาลเลยก็คือไม่มีความสม่ำเสมอเลยเกมที่แล้วอยู่ดีๆแบบจะเล่นดีก็เล่นดีมาซะอย่างนั้นเกมนี้คนที่เล่นดีในเกมที่แล้วอยู่ดีๆก็เล่นไม่ได้เลยเพราะว่ารูปแบบของทีมที่เราเจอเขาเล่นไม่เหมือนกันไง วันนี้เห็นเลยว่าไบรตันเล่นเกมโดยการที่คือประกบตัวตลอดอะแล้วก็ pressing ตลอดเวลาจนทำให้แดนกลางของเราอะ พอมิดฟิลด์ของเราโดน เข้าบอลเร็วหรือว่าประกบตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นมาติดแม็กโทมิเนไม่สามารถเล่นได้เลยวันนี้คือกองกลางของเราเล่นไม่ได้เลยเท่านั้นไม่พอการเคลื่อนที่ของมาต้าคนเดียวอ่ะคือแดนกลางเราแบบ มาต้าจะขยับให้ตายมากแค่ไหนอ่ะแต่คนเดียวมันช่วยไม่ได้ไงถ้าเกิดมิดฟิลด์คนอื่นไม่สามารถหาพื้นที่รับบอลจ่ายบอลได้โดนประกบอยู่ตลอดเวลามันก็เสียบอลวันนี้ปัญหาของแมนยูก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่า มันไม่น่าเชื่อที่ว่าจากเกมที่เรารู้สึกว่าเกมนี้มันไม่น่าจะมีอะไรละเพราะว่า หลายๆอย่างมันน่าจะใกล้จบเลยใช่ไหมเพราะว่าไบรตันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่จริงๆอ่ะ แต่มันกลายเป็นเราสามารถเล่นให้มันมีอะไรได้เว้ยจากเกมที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรละคือสุดท้ายเล่นกันไปเล่นกันมาออกมาคือแบบมันทุเรศมากอ่ะบอกเลยว่า มันน่าอับอายจริงๆนะเกมนี้เพราะว่า คือเราเสียเกมให้กับไบรตันไปทั้ง90นาทีเลยเราไม่มีช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่เราครองบอลได้หรือว่าช่วงเวลาที่เราแบบจะสามารถลุ้นประตูได้เลยอ่ะจบครึ่งแรกไปเรามีการ ถ้าเกิดจะไม่ผิดครึ่งแรกเราโอกาสยิงครั้งเดียวไหมที่เปิดคอนมาแล้วก็มาติดเอาบอลลงโล่งๆแล้วก็ยิงข้ามคานไปซะเฉยๆอ่ะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะมีแค่ครั้งเดียวเพราะจังหวะอื่นคือแบบ นึกไม่ออกอ่ะทั้งเกมก็คือแบบถ้าไม่นึกถึงช่วงท้ายๆเกมที่แบบโรนัลโดแบบอ่ะหาจังหวะ เลี้ยงเข้าไปยิงหรือว่าบูโน่ยิงไกลอะไรอย่างเงี้ย เกม open play เราแบบแทบจะไม่มีเลยโอกาสยิงเราเหมือนแบบ ก็ยิงไปอย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามันโดน 4-0 แล้วไงแล้วเป็นอีกเกมนึงที่จบตั้งแต่70นาทีอ่ะ โดนยิงไปเรื่อยๆพลาดกันไปเรื่อยๆแล้วทุกๆครั้งที่พลาดก็คือ จริงๆมันก็เป็นลักษณะเดียวกับที่เราพลาดกันมาเรื่อยๆเพราะว่า2ประตูแรกเราเสียจากการโดนยิงแถว2เหมือนที่ผม เคยบอกในหลายๆเกมว่าแบบ คือพอมีจังหวะที่เรากำลังจะโดนยิงจากแถว2อ่ะ ก็ไม่มีใครประกบ ตั้งแต่ลูกแรกอ่ะลูกแรกก็เห็นว่า ตอนที่โดนยิงไกลมันก็โอเคลูกนั้นมันก็ดูเหมือนกับจะทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นจังหวะแถว2เราเคลียร์กันไม่ขาดยังไงจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราเคลียร์กันไม่ขาดแล้วก็โดนยิงไกลไป แล้วลูกที่2ก็ มันเริ่มต้นจากการที่เหมือนกับ ไบรตันจ่ายบอลลึกไปด้วยซ้ำเพราะว่าเลยไปที่เสา2ใช่ไหมแต่เราก็เคลียร์กันไม่ได้ไงจนสุดท้าย มีตัวไปเก็บบอลแล้วก็จ่ายกลับมาใช่ไหมแล้วก็กูเรย่าเข้ามายิงลูกที่2ไปโดยที่ วิ่งเข้ามายิงแถว2แล้วก็ไม่มีตัวประกบอีกแล้วแล้วจังหวะนั้นมันไม่ใช่มีแค่คูคูเรย่ามันมีอีกตัวนึงอะผมไม่แน่ใจว่าใครยืนอยู่2คนเลยอะก็คือยืนอยู่โล่งๆเราเห็นเรายังรู้สึกเลยว่าเดี๋ยวมันต้องจ่ายกลับเข้ามาแล้วไอ้2คนนี้ไม่มีคนใดคนหนึ่งมันต้องเป็นคนยิงแน่แต่ว่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ไงแต่สุดท้ายอะก็เสียประตูที่2ไปทั้งๆที่ก็ยืนโล่งๆยิงโล่งๆไม่มีใครประกบ มันเห็นถึงความผิดพลาดเยอะแยะมากมายของเกมรับมากอ่ะ เกมรุกก็ตั้งไม่ขึ้นเกมรับก็เละเทะเล่นกันแบบสเปะสปะไม่สามารถหยุดเกมรุกของไบรตันได้เลยไม่สามารถหยุดเกมรุกของไบรตันได้เลยจริงๆนะผมว่าไม่ว่าจะเป็นการโดนบุกแบบ มันมีแบบไหนบ้างที่ไบรตันไม่ได้เล่นอ่ะไม่ว่าจะเปิดบอลจากซ้ายเปิดบอลจากขวาจ่ายบอลทะลุช่องใช่ไหมให้กองหน้าวิ่ง เอาชนะกับดักล้ำหน้าเอาชนะเซนเตอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย มีจังหวะที่เวลเบกได้ยิงไกลลูกนึงด้วยใช่ไหมเกือบเข้าไป คือเราจะเกือบที่จะเสียถึงประตูที่5คือแบบเล่นกันมันดูแบบ มันทุเรศมากเลยอ่ะมันมีความรู้สึกว่าทำไมความผิดพลาดที่แบบคือเราพลาด 1-0 แล้วอ่ะในจังหวะนั้นเราก็ยังไม่สามารถตั้งเกมได้เลย แล้วก็มันก็จนตลอดทั้งเกมอ่ะเราไม่สามารถมีช่วงเวลาที่แบบครองเกมได้เลยอ่ะทั้งที่แบบ นะชื่อชั้นนักเตะหรือว่าความสามารถนักเตะจริงๆที่เราเห็นนะจริงมันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าไบรตันนะ แต่ทีนี้พอมาดูถึงเทคนิคหรือว่าวิธีการเล่นรวมถึงความมั่นใจอ่ะมันกลายเป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นของไบรตันมันทำให้ไบรตันเล่นกันอย่างมั่นใจขึ้นเรื่อยๆมั่นใจขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งที่ไบรตันเล่นกันมันถูกต้องไงยิ่งเล่นไปยิ่งดียิ่งเล่นไปกองกลางแมนยูไม่สามารถตัดเกมไบรตันได้เลยเกมริมเส้นไม่สามารถหยุดได้เลยเจาะได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาแล้วเกมรุกของแมนยูก็คือวิธีการ pressing วิธีการไล่บอลวิธีการประกบตัวของไบรตันก็คือมันถูกต้องอ่ะเพราะว่าแมนยูไม่สามารถเอาชนะไบรตันได้เลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามในวันนี้ ซึ่งผลลัพธ์มันก็เลยออกมาคือ นั่นแหละมันไม่สามารถ ถึงแม้ว่าจะมีการแก้เกมในช่วงหลังใช่ไหมมีการเปลี่ยนตัวจะเล่นหลังสามหรืออะไรก็คือแบบมันดูมันสายไปแล้วอ่ะเพราะว่าลูกเกมคือไบรตันมันเล่นเขาคือไบรตันเขาเล่นกันแบบมั่นใจมากๆแล้วอ่ะจะทำอะไรก็ได้การเลี้ยงหลบของ ไม่แน่ใจแล้วว่า ใครแล้วยิงลูกที่3ไหมที่เลี้ยงหลบวาราน ลูกนั้นจริงๆก็เป็นการจ่ายบอลยาวมาจากผู้รักษาประตูเลยนะแล้วก็คูเรย่าวางบอลมาเฮ้ยจับบอลเอาบอลลงใช่ไหมแล้วก็จ่ายเข้ากลาง1จังหวะก่อนที่จะจ่ายจังหวะที่2เข้าไป แล้วก็ได้ไปยิงประตูที่3เข้าไปนั่นแหละคือไม่สามารถหยุดยั้งได้เลยเป็นปัสกาลโครสไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะลูกที่3นะ แล้วก็ลูกที่4เป็นทอสซาใช่ไหมนั่นแหละคือแบบด้วยความมั่นใจของนักเตะไบรตันตอนนั้นอ่ะ นั่นแหละคือทุกอย่างที่ไบรตันจะทำหรือว่าแต่ละคนจะได้โชว์ความสามารถอะไรคือแบบตอนนั้นมันไม่สามารถหยุดยั้งได้แล้วอ่ะเนาะรวมถึงการแบบวิ่งเอาชนะไล่กับดักล้ำหน้าที่เราแบบผิดพลาดกันอยู่เรื่อยๆอ่ะซึ่งเกมนี้ก็เห็นอีกว่าเราก็หยุดไม่ได้การแทงทะลุช่องของคู่ต่อสู้ก็คือดักไม่ได้เลยหลุดเข้าไปโจมตีเราได้ตลอด นั่นแหละคือ เฮ้ยมันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะเกมนี้เอาจริงมันแย่มากอ่ะ มันไม่คิดว่ามันจะแย่ถึงขนาดนี้อ่ะถึงแม้ว่าเราดูไปเราอาจจะรู้สึกได้แล้วว่าเกมนี้อ่ะมันอาจจะชนะยากแล้วแต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราต้องมาเชียร์แมนยูแล้วต้องมาลุ้นว่าเกมนี้แม่งมันจะเล่นดีไหมวะหรือเกมนี้แบบเอ้ยมันจะเล่นไม่ดีหรืออะไรแต่เริ่มต้นมาเราเห็นแล้วมันเล่นไม่ดีเราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะกลับมาเล่นดีได้ยังไงแต่สุดท้ายนั่นแหละมันกลับมาเล่นดีไม่ได้ไงในเกมนี้แล้วก็แพ้ไปแบบเละเทะอ่ะแล้วก็ จริงๆสำหรับไบรตันและความพยายามแล้วก็ ความแตกต่างวันนี้จริงๆไบรตันน่าจะได้ประตูที่5นะ แต่ว่าก็ยังดีมัน ถึงมันจะทุเรศขนาด 4-0 แล้วอ่ะแต่ว่ายังไม่โดน 5-0 ไปก็ ถือว่าบุญนะ แล้วก็ โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการแก้เกมนะวันนี้เอาคาวานี่ลงมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วความผิดพลาดของมาติดขอพูดถึงมาติด กับมาต้าหน่อยแล้วกันในช่วงครึ่งแรกคือพอมันเป็นเกมที่แล้วอ่ะเรามีความรู้สึกว่าการเคลื่อนที่หรือการเล่นของมาติดกับมาต้าอะไรเงี้ยถ้าได้ลงกันบ่อยๆมันอาจจะ สร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้กับทีมในระยะยาวก็ได้ใช่ไหมในฤดูกาลนี้แต่แบบพอมาเห็นเกมนี้แล้วอ่ะมันก็คงจะยากเพราะว่าที่ผ่านมาถึงแม้ว่ามาติดกับมาต้าไม่ได้ลงมา สม่ำเสมอแต่จากเกมที่แล้วที่แบบโซโดยรวมทีมเล่นแบบนึงพอมาเกมนี้พอเจอคู่ต่อสู้แล้วแบบทีมเล่นอีกแบบนึงทั้งที่มีนักเตะแบบเดิมมีมาติดมีมาต้าแต่กลายเป็นความสม่ำเสมอ วันนี้กลายเป็นมาต้าแทบจะไม่ได้บอลเลยได้บอลน้อยมากเพราะบอลพอบอลมันถึงที่มาติดแม็กโทเมเนหรือว่าจะเป็นบูโน่ทุกอย่างมันดูช้าแล้วมันโดนแย่งบอลง่ายเราเสียบอลกันง่ายอีกแล้วการจ่ายบอลที่แม่นยำหรือการวางบอลยาวที่แม่นยำที่เราอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นในเกมที่แล้วอ่ะเกมนี้ ก็หายไปละก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คือจ่ายบอลใกล้ๆก็เสีย ครองบอลยาครองบอลนานจนถูกแย่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วรวมถึงการ คือถึงแม้ว่าเกมรับวันนี้มันจะดูว่า ไม่ว่าจะเป็นโรนโดอีลังกาอาจจะลงมาช่วยเกมรับเหมือนกับเกมที่แล้วแต่นั่นแหละคือมันยังไม่พอไงเพราะว่าจังหวะที่เราโดนมันก็นั่นแหละมันก็เหมือนกับจังหวะที่แบบเราทำเกมขึ้นไปแล้วสุดท้ายเราก็เสียแล้วก็ไบรตันก็ไม่ปล่อยโอกาสที่มีโอกาสให้มันหลุดลอยไง ทุกโอกาสของไบรตันคือมันดูแบบมีประสิทธิภาพอะบุกมาได้ประตูบุกมาได้ประตูยิ่งสร้างความมั่นใจก็คือแบบ แล้วเราไม่สามารถเรียกความมั่นใจหรือว่า เรียกทำลูกเกมของเรากลับมาให้มันอยู่ ในเกมของเราได้เลยอ่ะวันนี้คือแบบโหมันแพ้เหมือนกับแพ้ลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้แพ้อาร์เซนอลน่ะคือมันแพ้แบบนั้นเลยอ่ะคือสำหรับไบรตันแล้วคงจะมีความรู้สึกเหมือนกับ เฮียนี่กูเล่น ไอลีกคัพเตะกับทีมแชมเปี้ยนชิพลีกวันหรือเปล่าวะทำไมแบบมันเล่นง่ายจังวะมันเจาะแทงทะลุช่องเปิดบอลอะไรแล้วไม่ถูกแย่งบอลเจอกองกลางเหนือกว่าคุมเกมทั้งเกมบุกเรื่อยๆครองบอล 60-40 คือแบบ ไบรตันเขาคงจะงงอะนะว่าแบบนี่มันทีมอะไรวะเล่นอะไรของมันวะทีมนี้ เพราะว่าแฟนบอลคงรู้สึกอะ ว่าแบบเล่นเหี้ยอะไรกันเล่นกันแบบนี้คือแบบโอ้โห มันทุเรศจริงๆอ่ะจากจริงๆเมื่อสัก2เกมที่แล้วใช่ไหมพอเราแบบชนะบ้างอ่ะผมรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ คือพอกลับมาดูตารางคะแนนอ่ะตอนนี้เราแข่งไป37แล้ว แต่ว่าวูฟยังแข่ง35อยู่เลยคือแบบ <laughs> ถ้าเกิดเราแพ้นัดสุดท้ายอีกอ่ะ แล้วเราก็มีแค่58สมมุตินะแล้ววูฟชนะแบบชนะอีก3นัดที่เหลือรวดอ่ะ ได้9แต้มมา วูฟ กับเวสต์แฮมก็จะขึ้นไปบนเราอะเราก็จะตกอะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละมันก็มีความเป็นได้นะที่เราจะจบที่8แล้วฤดูกาลหน้าเรา ไม่ต้อง เล่นบอลยุโรปไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละคือพอมาดูโซนตารางตรงนี้แล้วก็ คงจะเห็นได้ว่าบางทีการปลดโซชาไปแล้วก็เอาลังนิกเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงส่งแรงกระเพื่อมให้ทีมมันแตกต่างอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของทีมได้เลยอะไรอย่างเงี้ย นะก็เป็นการตัดสินใจของบอร์ดอะเราเชียร์ได้เราทำอะไรไม่ได้ไงเราก็ต้องเชียร์ไปเขาจะเลือกใครมาคุมเขาจะอะไรยังไงทิศทางเราก็ต้องเชียร์ต่อไปนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันความรู้สึกหลังเกมครับตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นว่าจะจบที่เท่าไหร่ตอนแรกคิดว่าจะจบที่6ตอนนี้คงจะอาจจะไม่ได้จบที่6อาจจะจบที่7หรืออาจจะจบที่8ก็ไม่รู้ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้านะหวังว่าจะไม่มีอะไรที่มันแบบ ทุเรศทุลังไปกว่านี้แล้วนะไม่มีอะไรที่มันน่าอับอายไปกว่านี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวพอเจอกันเกมหน้าแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปทั้งฤดูกาลกันอีกทีแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเจอกันเกมหน้าขอบคุณครับ